สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเริ่มต้นปีแบบนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากรกฎรับฟังคลิปนี้ได้ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ค่ะ ดาวตนุลักษ์ของชาวลัคนากรกฎก็คือตำแหน่งดาวพระจันทร์ค่ะ แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจรสองวันครึ่งแล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศี ในที่นี้ที่ฉันจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุดินในการพยากรณ์แทนค่ะ ดาวพฤหัสทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนานะคะ เรียกว่าอยู่ในภพลาภะครองตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เป็นจุลจักร และรอบเวลานี้ดาวพฤหัสมีการถอยหลังร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะลาภะหมายถึงความสำเร็จเกิดขึ้น หมายถึงมีเกณฑ์ได้ลาภยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ หรือว่าในรอบระยะเวลานี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่หากใครที่ยื่นในเรื่องของการขอตำแหน่งต่างๆ หรือว่าการสมัครงานต่างๆ การที่จะรอคอยในเรื่องของขั้นตำแหน่งท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลุ้นนะคะ มีความสำเร็จบางอย่างเข้ามาค่ะ มีผู้ใหญ่ที่เคยรู้จักเข้ามาช่วยเหลือ แต่เนื่องจากดาวโคจรเดินถอยหลังร่วมแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ล่าช้าไปบ้าง หรือว่าถ้ามีเหตุการณ์บางอย่างท่านอาจจะต้องเป็นคนที่คอยตามในเรื่องราวนั้นๆนะคะ คอยที่จะตามข้อมูลข่าวสารลักษณะแบบนี้ค่ะ และดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ซึ่งอริในที่นี้หมายถึงอุปสรรคปัญหาคู่แข่งนะคะ หมายถึงสิ่งที่เข้ามาขัดขวางเจ้าชะตา อริได้ตำแหน่งจุลจักรก็หมายถึงเรื่องของคู่แข่งการแข่งขันต่างๆ ก็ไม่ได้สำเร็จได้โดยง่ายนะคะ แต่เมื่อมาอยู่ในภพลาภะแสดงว่าคู่แข่งของท่านหรือการแข่งขันหรือว่าคนที่เป็นศัตรูหรืออาจจะเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทคู่แข่งของท่านนะคะ อาจมีการร่วมจับมือกันในเรื่องของการทำงาน มีเกณฑ์ได้พูดคุยกันในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่จะได้ทำในรอบระยะเวลานี้ แต่เรามาดูดาวการงานของท่านกันค่ะ ดาวการงานของท่านคือดาวอังคารทับลัคนาได้ตำแหน่งนิดนะคะ ก็เรียกว่าเป็นจุดที่ดาวอังคารด้อยกำลังที่สุดค่ะ แต่จุดนี้ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย และดาวอังคารก็เป็นดาวคาดของชาวกรกฎนะคะ หากใครที่มีดาวจันทร์ตั้งรับหรือดาวอายุตั้งรับ รอบระยะที่ดาวอังคารอยู่ทับลัคนาของท่านแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสิ่งที่จะเข้ามาให้ต้องเกิดปัญหาทั้งเรื่องการงานเรื่องบริวารเรียกว่าเป็นช่วงของวิบากกรรมที่เข้ามา แต่ดาวอังคารในรอบระยะเวลานี้จะต้องตกตำแหน่งกาลกินีจรเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวอังคารทับลัคนาเป็นนิจนะคะก็เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะในเรื่องของการงานอาจจะเป็นช่วงที่ไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรมากนักอาจเป็นช่วงที่ท่านอึดอัดลำบากใจพูดไม่ออกบอกไม่ถูกมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ตัวท่านนั้นขัดอกขัดใจเกิดขึ้นดูจากตำแหน่งดาวหลายดวงซึ่งมีการโคจรวิปริตซึ่งดาวอังคารด้วยก็มีการโคจรถอยหลังนะคะเพราะนั้นลักษณะแบบนี้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าที่ดาวอังคารทับลัคนาก็ถือว่าใครที่รอคอยงานอยู่นะคะหรือว่าใครที่กำลังสมัครงานอยู่ต้องกระตือรือร้นนะคะแล้วก็ต้องพยายามหาบริษัทเพิ่มเติมต้องพยายามหางานเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าเรียกว่ากำลังของดวงดาวค่อนข้างน้อยในเรื่องของการทำงานค่ะและใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการพนันก็ต้องระมัดระวังด้วยในรอบระยะเวลานี้นะคะเพราะดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยเมื่อเป็นนิจก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าการอยากทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการได้เงินมาเป็นเงินก้อนหรืออาจจะมีเรื่องของความโลภเข้ามาในรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และดาวอังคารจุดนี้ในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านะคะก็จะเล็งกันกับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธนะคะจะยกมาในวันที่ยี่สิบมกราคมค่ะส่วนดาวอาทิตย์นะคะก็อยู่ในลักษณะที่เล็งลัคนาของท่านในวันที่สิบสี่มกราคมอาทิตย์ได้ตำแหน่งจุลจักรดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินการเงินจุลจักรในภพปัตตนิเล็งกับดาวคู่ศัตรูแบบนี้แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัญหาแน่นอนขัดอกขัดใจแน่นอนท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนการตัดสินใจเร็วหรือบางครั้งนะคะอำนาจในการต่อรองเรื่องของการงานนะคะพันธสัญญาต่างๆหรือข้อบทกฎหมายต่างๆหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์รอบระยะเวลานี้นะคะถึงแม้ดาวการเงินจะได้ตำแหน่งจุลจักรก็ตามนะคะและช่วงต้นเดือนก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้การเงินมีเกณฑ์ได้สิ่งดีๆเข้ามาแต่ก็พ่วงมาด้วยปัญหาเพราะช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสิบสี่ ค่ะดาวการเงินตกภพอริแบบนี้ก็อาจจะมีปัญหาเข้ามามีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามามีเรื่องปุบปับเข้ามาให้ต้องใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเงินการงานสิ่งที่ท่านจะต้อง support ไปหรือเรื่องของการเดินทางจะเป็นเรื่องของสังคม connection ต่างๆก็ตามและดาวอาทิตย์ในราศีมังกรในภพปัตตนิซึ่งเล็งลัคนาของท่านก็ถือว่าจุดนี้นะคะได้กำลังที่ดีในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ครองคนรักลักษณะแบบนี้ท่านมีเกณฑ์ได้การเงินเข้ามาเพราะว่าดวงดาวเล็งมาที่ตัวท่านแต่เมื่อมาเจอดาวคู่ศัตรูอย่างดาวอังคารนะคะก็จะทำให้ดาวอ่อนกำลังลงจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจบางทีรอเงินมาแล้วจะต้องแบ่งเงินนั้นไปนะคะอาจจะต้องมีการจัดสรรปันส่วนหรือว่าได้เงินมาก็ต้องจับจ่ายใช้สอยไปมีค่าใช้จ่ายเรียงตัวกันมาลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะส่วนดาวพระพุธในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะซึ่งมาอยู่ในราศีมังกรดาวพระพุธจุดนี้เล็งกับดาวอังคาร ถือเป็นดาวคู่วิวาทะก็คือการวิวาท ระมัดระวังการมีปากเสียง ระมัดระวังการที่จะใส่ไฟใส่ความมีอารมณ์โมโหต่อกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานคู่ค้าคู่หุ้นส่วนเมื่ออยู่ในภพปัตตนิหมายถึงภพของส่วนแบ่ง หรือมีเกณฑ์นะคะทะเลาะกันเรื่องของการเงิน ผลประโยชน์แบ่งเงินกันไม่ลงตัวลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะนั้นดวงดาวต่างๆมีทั้งดีทั้งเสีย ดวงดาวเมื่อมีกำลังดีแสดงว่าดาวดวงนั้นส่องแสงสว่างได้ดี แต่เมื่อเล็งกับตำแหน่งดาวคู่ศัตรูนะคะ ก็อาจจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดเป็นเรื่องดีนั้นเกิดความด้อยลงไป เพราะนั้นท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการงาน คล้อยตามให้เป็น ยอมให้เป็นนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ยอมในเรื่องของผลประโยชน์ที่อาจจะเป็นลักษณะการทำร่วมกัน แต่ถ้าสิ่งไหนที่ใครมาเอาเปรียบท่าน ท่านก็ต้องใช้สิทธิ์ของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ แต่ก็ถือว่าจุดนี้จะทำให้เจ้าชะตาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่จะได้พบเจอนั่นเองค่ะ แล้วพอวันที่ ยี่สิบห้า มกราค่ะ อังคารยกออกจากลัคนาของท่านเข้าสู่ภพวินาศรอบระยะเวลานั้น การงานอยู่ในภพวินาศอยู่ในบ้านของคู่ศัตรูก็เชื่อว่าอาจจะมีเหตุบางอย่าง บางคนมีเกณฑ์ตกงาน บางคนมีเกณฑ์อย่างเบาแล้วก็คืออาจจะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงปุบปับนะคะ มีโผใหม่ออกมานะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่อึดอัดใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ท่านไม่อยากไปทำก็ได้นะคะ หรือว่าท่านอาจจะรู้สึกขี้เกียจ รู้สึกไม่อยากจะทำงานนี้แล้ว อยากจะเปลี่ยนงานเลยลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วช่วงรอบระยะเวลานี้ระมัดระวังด้วยหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปแล้วนะคะ เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ หรือจะเรียกว่าทั้งเดือนเลยก็ได้ ระวังความโลภเข้าครอบงำค่ะ แล้วระวังเรื่องของบริวารการมีปากเสียงการถูกแทงข้างหลัง การที่ท่านสั่งการไปหากท่านเป็นผู้บังคับบัญชานะคะ การที่ท่านพูดไปสั่งการไปคำพูดทุกอย่างระวังที่จะโดนแปลงสภาพหรือว่าอาจจะแปลงสารออกไปผิดลักษณะแบบนี้ ส่งผลให้ข้อมูลผิดพลาดการงานผิดพลาดนะคะ เพราะว่าจุดการงานมาอยู่ในภพวินาศอยู่ในบ้านคู่ศัตรูการงานเกิดความผิดพลาดคำพูดคำจาต่างๆ อาจจะทำให้ท่านสูญเสียผลประโยชน์ หรือมีการกลับมาแก้ไขปัญหาเก่าในเรื่องของการงานสำหรับชาวกรกฎก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะคะ ดวงดาวต่างๆในจักรราศีเราใช้ดาวหลายดวงด้วยกันในการพยากรณ์ เพราะนั้นดวงดาวต่างๆก็จะกระทบในช่วงระยะเวลาที่ดาวมาโคจรเท่านั้นนะคะ ส่วนตำแหน่งดาวพระเสาร์มาดูกันค่ะ เสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงธุรกรรมคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆ มาอยู่ในภพมรณะเกษตรเรือนสองนะคะ ก็ถือว่ารอบระยะเวลาที่ดาวเสาร์มาอยู่ในภพเรือนนี้ ใครคิดร่วมธุรกิจนะคะ ใครคิดทำธุรกิจการค้าต่างๆ หรือว่าลงทุนต่างๆ เป็นลักษณะของการร่วมทุนการมีส่วนแบ่ง หรือมีคนชักชวนลงทุนนะคะ จะเป็นลักษณะของการลงทุนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน กับคนต่างชาติต่างภาษาหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสายสุขภาพลักษณะแบบนี้ถึงจะดีนะคะ แต่ช่วงรอบเดือนนี้มีเหตุขัดอกขัดใจกันอย่างแน่นอน เพราะดาวพระศุกร์เข้ามาแทรกนะคะ เรียกว่าศุกร์เข้าเสาแทรกในเรือนมรณะ มรณะหมายถึงความอึดอัดใจลำบากใจ ความเครียดก็ได้ หมายถึงความเจ็บป่วยก็ได้ เหตุต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชนะคะ เพราะนั้นถือว่าดาวศุกร์แข็งแรงในภพมรณะจะเป็นอย่างไร พันธุมรณะแบบเบาๆแล้วอาจมีเกณฑ์เปลี่ยนที่นอนย้ายที่นอนนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์อาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ รักษาตัวเกิดขึ้นได้ บางท่านอาจมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ในบ้าน คุณแม่เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลลักษณะแบบนี้ บางคนก็อาจจะไปลงกับคู่ครองคนรักก็ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้น หรือมีเรื่องระหองระแหง มีเรื่องที่หมางใจกัน มีเรื่องผิดใจกัน เพราะว่าภาวะที่ศุกร์เข้าเสาแทรกจะทำให้ท่านรู้สึกเครียดเกิดขึ้นได้ในรอบระยะเวลานี้ แต่ก็ยังเกิดเรื่องดีอยู่ และหากใครที่มีการเปลี่ยนแปลงที่นอน การย้ายบ้านชั่วคราว การไปนอนที่อื่นที่เกี่ยวกับการทำงานชั่วคราวนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ การอาจจะไปท่องเที่ยวหรือเดินทางรอบระยะเวลานี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดอย่างดีค่ะ ดาวพระเกตุก็มาอยู่ในภพพันธุด้วย เพราะนั้นกระตุ้นกิจกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องในบ้านเรือน กระตุ้นกิจกรรมให้ท่านไปมาหาสู่กับคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ เครือญาติสนิทมิตรสหายของท่านมากขึ้นนั่นเองค่ะ และดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เพราะนั้นดวงดาวบ่งบอกในลักษณะแบบนี้นั่นหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับลาภผลผลประโยชน์ของท่านอยู่ที่ไหนอยู่ที่ต่างที่ต่างถิ่นอยู่แดนไกลอยู่กับคนที่มีลักษณะแตกต่างกันหรือบางคนค่ะค้าขายในลักษณะของโซเชียลออนไลน์ดีแต่รอบระยะเวลาที่เสาร์กุมร่วมกับดาวพระศุกร์อาจมีเรื่องของความทุกข์เข้ามาบ้างมีเรื่องของลูกค้าน้อยบ้างนะคะดูจากดาวการงานซึ่งอ่อนกำลังท่านจะต้องหากลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อกระตุ้นสิ่งต่างๆและใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะพยายามที่จะกระตุ้นในเรื่องของทักษะของบริวารลูกน้องของท่านให้ดีนะคะเพราะถือว่ายังคงมีศักยภาพได้ดีเพียงแต่รอบระยะเวลานี้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบต่างๆลักษณะแบบนี้นะคะ และหากใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลออนไลน์รอบระยะเวลานี้ต้องพลิกแพลงนะคะต้องหาคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการตลาดใหม่ๆเข้ามาท่านจะสามารถรอดพ้นสิ่งต่างๆไปได้ค่ะ และดาวพระศุกร์ในวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะจะยกมาได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งอุดกุมร่วมกับดาวราหูค่ะในภพสุภะดาวศุกร์ได้กำลังดีพันธุสุภะมีคนในบ้านเข้ามาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือใครที่มีการเจ็บป่วยของคนในบ้านนะคะหรือว่าญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยจะมีเรื่องของการรักษาได้ถูกทางจะมีเรื่องของการดูแลใส่ใจกันนั่นเองค่ะและดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในภพสุภะนั่นหมายถึงว่าการรักษาหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่ท่านได้เจอท่านจะได้มีการแก้ไขนั่นเองนะคะท่านจะได้มีการพูดคุยกันท่านจะได้มีการเจรจาบางสิ่งบางอย่างกันแต่ราหูกับดาวศุกร์ก็เรียกว่าเป็นดาวคู่ลุ่มหลงได้ด้วยเช่นกันเป็นดาวที่อาจจะมีเรื่องของการคล้อยตามไม่ขัดใจกันเลยก็ได้เพราะนั้นจากหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูในเรือนชะตาของท่านบวกรวมกับอังคารซึ่งเป็นมิตรทับลัคนาอาจทำให้ช่วงรอบระยะเวลานี้ละล้าละลังไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะนั้นนะคะสิ่งที่ควรจะทำที่สุดคือหาข้อมูล หาสิ่งที่ท่านไม่ทราบ หากท่านทำอะไรอยู่สมมุติว่าท่านกำลังศึกษาในเรื่องของประกันต่างๆนะคะ ท่านก็ลองศึกษากับผู้ที่รู้ศึกษาจากบริษัทที่รู้นะคะ อย่าไปแบบว่าปรึกษาใครก็ได้หรือว่าคิดไปเองทำไปเอง เพราะรอบระยะเวลานี้อาจจะเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะนั้นให้อิงเรื่องความถูกต้องเป็นหลัก รวมถึงดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ให้คุณให้โชคหนุนหลังดวงชะตาของท่านโยกหลังดวงชะตาของท่าน เพราะนั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีเพื่อนฝูงเข้ามาช่วย มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย มีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องลาภยศชื่อเสียง แต่ดาวพฤหัสก็เดินในแต่ละราศีคือหนึ่งปี เพราะนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังก็อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ความสำเร็จยังคงเกิดขึ้นกับตัวท่าน หากท่านมีการปรับเปลี่ยนมีการปรับระบบต่างๆ เพราะดาวราหูก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย เพราะนั้นก็ทำให้ดาวราหูเกิดความสำเร็จเกิดเรื่องของเอ่อความอุดมสมบูรณ์ของดวงดาวขึ้นมา เมื่อเป็นดาวมรณะก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง หรือว่าการที่ท่านพยายามเอาประสบการณ์เก่าๆขึ้นมาหล่อหลอมขึ้นมาคิดในเรื่องของการที่จะปรับใช้กับวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิตการงานชีวิตครอบครัว ต้องรู้จักในเรื่องของการโอนอ่อนผ่อนตาม ต้องรู้จักในเรื่องของการนำความคิดในเชิงของเหตุผลเข้ามาใช้นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะกุมร่วมกับดาวศุกร์แบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลายคนมีเรื่องขัดใจกับคู่ มีเรื่องระหองระแหงนะคะ หากพื้นดวงชะตาเดิม ดาวคู่ของท่านคือดาวเสาร์ไม่แข็งแรงทั้งลัคนาณวางและทักษา มีเกณฑ์เลิกรากันสูงมากนะคะ แต่หากดาวคู่ครองแข็งแรงก็ช่วงรอบระยะเวลานี้แบบเบาๆเลย มีเรื่องขัดอกขัดใจ มีเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจหรือว่าอาจจะพูดจากันไม่ลงรอยนะคะ หรือบางคนค่ะมีเรื่องที่จะต้องคิดในเรื่องของการบริหารจัดการในครอบครัวทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็เรื่องการงานต่างๆที่เข้ามากระทบส่งผลให้ในเรื่องของภาวะอารมณ์คู่ครองของท่านช่วงรอบระยะเวลานี้ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นักนะคะ ก็ต้องประคองกันไปค่ะ บวกร่วมกับดาวอังคารซึ่งทับลัคนาของท่าน ส่งผลให้บางครั้งท่านก็มีความหงุดหงิด มีเรื่องของความใจร้อน มีเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์ทายเรื่องหัวใจความรักนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในภพมรณะสภาวะหัวใจรอบระยะเวลานี้ไม่สู้ดีนักถึงแม้ดาวศุกร์จะได้กำลังดีก็ตามนะคะ มีเรื่องของความอึดอัดใจ มีเรื่องของความคับข้องหมองใจ มองว่ารอบระยะเวลานี้อาจจะยังไม่เหมาะในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ แต่พอวันที่แปดค่ะ ดาวพระศุกร์ยกมาสู่ภพสุภะ แต่ก็กุมร่วมราหูอีกนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของความลุ่มหลง หลงในความรักก็ได้ หลงในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามาในเรื่องของรูปธรรมต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะนั้นยังคงต้องย้อนกลับมาดูในเรื่องของสตินะคะ ในเรื่องของความถูกต้อง หากคิดจะคบหาใครก็ใช้ระยะเวลาแล้วก็ดูใจกันไปก่อนนะคะ เพราะว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะ เรื่องของความรักยังไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ หากไม่อยากพลาดก็อย่าลืม Subscribe ฝากกดแชร์ต่อให้กันด้วยนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานี้ YouTube ปิดกั้นการมองเห็นช่วยๆกันนะคะ กด Subscribe แล้วก็แชร์ต่อ หรือไม่ก็กดไลค์ก็ได้ค่ะ และหากใครสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง ท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทย แอดมานะคะ จะสอนให้แบบเข้าใจกันง่ายๆในภาคของการพยากรณ์ค่ะ เพียงราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวกรกฎค่ะ สวัสดีค่ะ